คุณผู้ชมคะและที่เกิดขึ้นคู่ขนานไปกับการชุมนุมที่นอกรัฐสภาและที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อคืนวันอังคารและวันพุธที่ผ่านมาก็คือการอภิปรายในรัฐสภาและการลงมติร่วมของที่ประชุมรัฐสภานะคะซึ่งก็ได้รับทราบกันไปแล้วว่าเป็นมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านแต่กว่าจะถึงขั้นตอนในการตั้งสสรก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่าปีครึ่งถึงสองปี อีกด้านหนึ่งก็เห็นความพยายามของฝ่ายค้านค่ะที่จะนำเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงร่างของไอลอที่ถูกคว่ำไปด้วยติดตามรายงานจากคุณยานีไหว้ครูค่ะ
ภายในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ สมาชิกรัฐสภาแปรยติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มีร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นหลักตามมติของรัฐสภา โดยพรรคฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยและก้าวไกลก็เตรียมที่จะขอปรับแก้ในบางประเด็นตามร่างของพรรคฝ่ายค้านและข้อดีบางส่วนจากร่างของภาคประชาชนหรือว่าไอลอทั้งประเด็นที่มาของสสรสองร้อยคนและกรอบการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อหาจุดร่วมและสอดคล้องกับสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองด้วย
บางครั้งเนี่ยเราให้เวลาจำกัดในการร่างรัฐธรรมนูญเร็วไปมันก็จะไม่ดีนะครับหรือว่านานไปมันก็จะไม่ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้งในทางการเมือง ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบหรือสองร้อยยี่สิบก็ได้แต่อาจจะมาอยู่ตรงกลางก็ได้ว่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือสองร้อยวันก็ได้ทีนี้มันต้องไปไปคุยกันในชั้นกรรมาธิการอีกว่าข้อดีข้อเสียอยู่ตรงไหนนะครับดังนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่การร่างเพียงแค่ สี่เดือนทีมันอาจจะมันอาจจะเร็วไปหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมันต้องไปคุยกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
และยังเห็นว่าควรมีการแก้รัฐธรรมนูญแบบรายมาตราคู่ขนานไปกับการยกร่างของสสรด้วย โดยสมัยประชุมรัฐสภาถัดไปจะยื่นญัตติยกเลิกอำนาจสวร่วมลงมติเลือกนายก สำหรับการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคร่วมรัฐบาลมีสองประเด็นหลักตามร่าง คือการแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก และการตั้งสสรเพื่อยกร่างฉบับใหม่ในกรอบ สองร้อยสี่สิบ วัน โดยไม่แก้หมวดหนึ่งและหมวดสอง ส่วนโครงสร้างสสรสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และอีก ห้าสิบ คนมาจากการเลือกกันเองของที่ประชุมอธิการบดี ยี่สิบ คน มาจากรัฐสภาเลือก ยี่สิบ คน และนักเรียนนักศึกษาอีก สิบ คน ร่างแก้รัฐธรรมนูญเมื่อรัฐสภาเห็นชอบ สาม วาระตามหลักเกณฑ์และวิธีการมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กกต.จัดออกเสียงประชามติก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และเมื่อมีผลบังคับใช้ให้กกต.จัดการเลือกตั้งสสร เมื่อได้สสรแล้วก็เดินหน้ายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับสสรเพื่อขอความเห็นชอบจากรัฐสภาถ้าผ่านให้มีผลบังคับใช้ ถ้าไม่ผ่านให้กกต.จัดออกเสียงประชามติ กรณีไม่ผ่านความเห็นชอบจากประชาชนให้ตีตกจบกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ ระหว่างการแก้รัฐธรรมนูญหากจะมีการยุบสภาก็จะไม่กระทบต่อการทำหน้าที่ของสสรให้กระบวนการการเมืองทั้งหมดคงตามรัฐธรรมนูญเดิมต่อไปยานีเวชครู ThaiPBS รายงาน